ห้าราศีดวงสุดเฮงจะได้โชคก้อนใหญ่เป็นเศรษฐีป้ายแดง ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ ห้าราศีดวงการเงินดีมากๆ มีโอกาสได้เงินทองโชคลาภและผลประโยชน์ในรูปแบบเงินทองมากมาย เกินความคาดหมาย ได้แก่ราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกรแม้ว่าจะเหนื่อยแต่ก็เฮมาก การงานดีมีโอกาสสมหวังในสิ่งที่ปรารถนา หากช่วงนี้จะเสนองานสมัครงาน หรือจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องงาน ก็ควรลงมือด่วนอย่ารอช้า การเงินช่วงนี้การเงินของชาวราศีมังกรออกแนวเงินหมุน คือมีเงินเข้ามาแล้วก็หมุนออกไปเพื่อเป็นประโยชน์ในการใช้ชีวิต ความรัก คนมีคู่ ในช่วงนี้คุณมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับใครบางคน ซึ่งถ้าจิตใจมั่นคงก็ไม่ต้องหวั่นเกรงสิ่งใด ราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคม ชาวราศีกุม การงาน ดวงชะตาดีแบบก้าวกระโดดทีเดียว สิบ ขั้น กราฟดวงพุ่งพรวดทะลุเพดาน ดวงการงานดี ความสำเร็จสมหวัง และความสุขจะเข้ามาในช่วงนี้ การเงินถือว่าเป็นช่วงที่การเงินดีมากๆ หากวางแผนการเงินให้ดี คุณจะมีโอกาสเป็นเศรษฐีป้ายแดงในวันข้างหน้า ความรัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์กลับมาดีขึ้นอีกครั้ง หากคู่ไหนมีปัญหาก็จะเริ่มเข้าใจกันในช่วงนี้ ราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม ชาวราศีเมษ การงาน ดวงชะตาปังสุดๆ หยุดไม่อยู่แล้ว ต่อให้เอาอะไรมาฉุดก็หยุดความก้าวหน้าของชาวราศีเมษไม่อยู่ การเงิน มีโอกาสได้เงินทอง โชคลาภ และผลประโยชน์ ในรูปแบบเงินทองมากมายเกินความคาดหมายไปมาก ความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักดีมาก ต่างคนต่างเกื้อกูลกันในด้านงานอย่างเต็มที่ อยู่ด้วยกันก็มีแต่พากันไปในทางที่ดีขึ้น ราศีตุล ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน ชาวราศีตุล ถือว่าดวงชะตารุ่งมาก เพราะชาวราศีตุลเป็นราศีที่มีโอกาสประสบความสำเร็จ จะมีโอกาสได้คว้าชัยชนะในการแข่งขัน คิดหวังอะไรจะสมหวังในทุกประการ การเงินดวงดีจัดหนัก เงินเข้ามาเยอะมาก จนกระเป๋าเดิมแทบไม่พอใส่ อาจต้องเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์เป็นกระสอบในไม่ช้า ความรักคนมีคู่ ต่างคนต่างเข้าใจและช่วยเหลือกันในทุกด้านของชีวิต ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน ชาวราศีสิงห์ ดวงของชาวราศีสิงห์ดีจัดหนัก จากร้ายกลายเป็นดี ดวงชะตาดีมากเมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมา การเงินช่วงนี้งานดี เลยทำให้การเงินดีไปด้วย หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ฐานะความเป็นอยู่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักมั่นคง ยิ่งกว่ากำแพงเมืองจีน ไม่ว่าจะนานแค่ไหน ความรักก็ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ